สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแชร์เมนูมาม่าผัดสูตรเด็กหอนะครับทำกินตั้งแต่สมัยตอนอยู่หอเนี่ยวันนี้ขอรื้อฟื้นความจำกันนิดนึงนะครับขั้นตอนแรกผมจะใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะครับจากนั้นให้ใส่หมูสับลงไปทำการผัดคลุกเคล้าจนกว่าหมูจะสุกนะครับอยากจะบอกว่าเมนูนี้ผมทำกินสมัยตอนอยู่หอนะครับทำให้เพื่อนร่วมห้องเนี่ยกินด้วยนะครับเพื่อนติดใจมากๆเลยนะวันนี้ผมเลยได้มีโอกาสเอามาแชร์สูตรกันนะครับทำการผัดหมูคลุกเคล้าไปจนกว่าหมูเนี่ยจะสุกนะครับวันนี้ผมเลือกใช้เป็นหมูที่ติดมันน้อยนะครับนี่มันก็จะไม่ค่อยมีน้ำมันไหลออกมานะครับจากนั้นทำการปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมซอสปรุงรสนะครับแล้วก็น้ำตาลทรายผงปรุงรสนะครับทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับจากนั้นให้ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงนะครับทำการผัดคลุกเคล้าจนกว่าสีจะเสมอกันนะ สีหน้าตาน่ากินมากๆเลยนะครับเนี่ย จากนั้นให้ใส่กระเทียมเจียวลงไปนะครับเป็นกระเทียมเจียวสำเร็จรูปที่ผมซื้อมานะครับ จากนั้นให้ใส่พริกแดงซอยลงไปครับ ใครชอบกินเผ็ดมากกว่านี้นะสามารถใส่เยอะๆได้เลยนะครับจากนั้นก็ตักผักไว้ก่อนมาทำการผัดเส้นมาม่ากันนะครับ ด้วยการใส่น้ำมันลงไป1ช้อนโต๊ะตอกไข่ไก่ใส่ลงไป2ฟองนะครับ จากนั้นก็ทำการผัดเกลี่ยไข่นะครับให้กระจายตัวออกแบบนี้เลยรอให้ไข่เซ็ตตัวสุกนิดนึงนะ จากนั้นเราจะใส่ผัก3สีลงไปนะครับมีแครอทข้าวโพดถั่วลันเตานะครับเป็นผักแช่แข็งที่ผมเอามาลวกน้ำนะครับ ทำการผัดคลุกเคล้านะครับหรือว่าถ้าใครไม่อยากลวกน้ำเนี่ยก็ตั้งไว้ให้เขาละลายได้นะครับเพราะว่าผักแช่แข็งเนี่ยมันจะมีน้ำแข็งเกาะใช่ไหมตั้งไว้สักประมาณ10นาทีเนี่ยก็ละลายแล้วนะครับจากนั้นให้เอาหมูที่เราพักไว้เมื่อสักครู่นี้ลงมาใส่นะครับ ทำการผัดคลุกเคล้าต่อนะครับให้เข้ากัน ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะใส่เส้นมาม่าลงไปนะครับหลังจากที่เราผัดคลุกเคล้าไข่แล้วก็หมูสับเรียบร้อยแล้วนะครับ โหจะบอกว่ากลิ่นหอมมากๆเลยนะขนาดยังทำไม่เสร็จเนี่ยยังยั่วน้ำลายขนาดนี้เลยนะครับ จากนั้นให้ใส่เส้นมาม่าลวกลงไปนะครับ ใส่เครื่องปรุงมาม่าลงไปเล็กน้อยนะ ผมใช้มาม่า2ห่อนะครับและใส่เครื่องปรุงลงไปของ1ห่อนะครับ มาม่าที่ผมใช้ก็คือเป็นมาม่าไวๆนะครับ จากนั้นก็ทำการผัดคลุกเคล้าต่อให้เข้ากันเลยนะครับใครชอบกินหวานเนี่ยสามารถเติมน้ำตาลเพิ่มลงไปได้นะครับ ผัดคลุกเคล้าต่อให้เข้ากันเลยครับ จากนั้นให้ใส่กระเทียมเจียวลงไปอีกรอบนึงนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับเมนูผัดมาม่าของเรา ทำการผัดคั่วคลุกเคล้าไปแบบนี้นะครับ ตอนลวกเส้นเนี่ยเราไม่ต้องลวกให้นิ่มมากนะครับเพราะว่าเวลาเอามาผัดเนี่ยจะได้ดูน่ากินนะครับแล้วก็เส้นจะได้แห้งๆด้วยนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับตักเสิร์ฟใส่จานเลยวันนี้ผมได้ผักคอสมาเป็นผักเรียงจานนะครับแต่จริงๆเราก็กินได้นะผักคอสตัวนี้อร่อยด้วยกรอบๆดีนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับเมนูผัดมาม่าสไตล์เด็กหอนะครับที่ผมทำกินตอนอยู่หอนะหวังว่าทุกคนที่ได้ดูเมนูนี้นะครับคงจะชื่นชอบกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วลองทำตามดูทำตามแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วยแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในเมนูหน้านะครับ